สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับออยนะคะ และตอนนี้ออยก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ย่านทาวน์อินทาวน์นะคะ และแน่นอนด้านหลังออยก็คือร้านแพนด้าสิบแปด สาขาทาวน์อินทาวน์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีวรา เห็นหรือเปล่าว่าสีสันหน้าร้านน่ารักขนาดนี้ บรรยากาศด้านในจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวตามออยเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
บรรยากาศภายในร้านนะคะ ดูน่ารักมีสีสัน มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอีกด้วยนะ ภายในดูกว้างขวางมีที่นั่งพักผ่อนถึงสองชั้นกันเลยทีเดียว สามารถมานั่งอ่านหนังสือ หรือนั่งทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะ
ทุกคนค่ะแพนด้าสิบแปด สาขาทาวน์อินทาวน์มีกาแฟสดด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ออยจะสั่งเป็นมอคค่าเย็นนะคะหนึ่งแก้ว แล้วก็คาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ อีกหนึ่งแก้วค่ะ แล้วออยก็ได้มาแล้วนะคะสองแก้วนี้นะคะ แก้วแรกจะเป็นในส่วนของคาราเมลแมคคิอาโต้นะคะ เดี๋ยวออยจะชิมให้ดูก่อนเลยละกัน อันนี้ยังมีส่วนผสมของนมด้วยนะคะ อืม อืม ตัวนี้มีความหอมของคาราเมลแบบ ความหอมของคาราเมลกับกาแฟที่ผสมผสานกัน แล้วก็นมสดที่อยู่ตรงก้นตรงนี้นะคะ คือแบบเข้ากันมากทุกคน และแก้วต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของมอคค่านะคะ ตัวนี้แบบว่าน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดู อืม ทุกคนอันนี้มันไม่ใช่แค่กาแฟอย่างเดียวนะคะ เขามีความผสมผสานของช็อกโกแลตเข้าไปด้วย เพราะออยได้กลิ่นช็อกโกแลตนะคะ มีช็อกโกแลตกาแฟแล้วก็นมนะคะ แล้วก็ใช้ช็อกโกแลตนะคะ แบบว่าตกแต่งที่หน้าฟองนมข้างบนด้วย คือหน้าตาน่าทานมากๆเลย ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ารสชาติผสมผสานนี้จะเป็นยังไงนะคะ สามารถแวะเข้ามาลองชิมได้เลยที่ร้านแพนด้าสิบแปด สาขาทาวน์อินทาวน์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะมีชานมไข่มุกที่ให้เลือกมากมายหลากหลายเมนูแล้ว ยังมีในส่วนของเซตกาแฟสดนะคะ ที่มีให้เลือกอีกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกาแฟร้อนหรือว่ากาแฟเย็น ทุกคนสามารถนะคะเข้ามาดื่มในช่วงเช้าก่อนออกไปทำงานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของออยแล้ว ไว้เจอเจอกับออยใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ